นี่นายเป็นใครกันเนี่ยผมมีข้อเสนอครับ ผมขอซื้อสควิดเกมของคุณได้ไหมครับ โว้ได้เลยครับยินดีด้วยนะครับตอนนี้สควิดเกมเป็นของคุณแล้วครับ ว่าแต่อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยล่ะ โอ้ยทำไมจะต้องใส่ด้วยล่ะเนี่ยผมเสียทรงหมดเลย ว่าแต่ทำอะไรกันอยู่นะวัดของเล่นคลายเครียดอย่างนั้นเหรอฉันเกลียดที่สุด หยุดนะหยุด ฉันจะยึดของเล่นคลายเครียดให้หมด ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปห้ามเล่นของเล่นคลายเครียดอย่างเด็ดขาด ว่าเราจะทำยังไงกันดีล่ะทีนี้ ว่าแต่เมื่อกี้ใครกันเหรอ ฉันจะต้องทำให้สำเร็จเวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้ว โอ้ยฉันเครียดจนสติจะแตกอยู่แล้วเนี่ยจะต้องสงบสติอารมณ์ก่อนนะ ว้าว
Huh?
เขาทำได้ยังไงกันเนี่ย
Huh?
ถ้าฉันก็อยากจะทำได้เหมือนกัน อาจารย์สวยแล้วสิเรา โอ้งานเข้า เธอแพ้ ส่วนเธอก็แพ้นะจ๊ะแม่น้องนางใจเย็นก่อนนะแอนโทนีไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนแล้วก็ไม่ต้องกังวลนี่ไงขนมของผม อีข้าจะกระแจงฉันยอมออกจากเกมดีกว่าถ้าเกิดว่าให้ฉันเลียมันน่ะ ดึงแรงๆเลยดึงอะเล่นชักกะเยอะอยู่อย่างนั้นเหรอเยี่ยมมากเยี่ยมมากเขามองไม่เห็นเราแล้วล่ะเอาว่าไงฝึกต่อไปเลยนะ เขามองมาอีกแล้วดึงแรงๆดึงแรงๆอ๋อไออ๋องั้นเหรอบ้าที่สุดเลย แต่จะว่าไปมันก็สนุกสนานดีแฮะก็บอกแล้วไง ว่าห้ามเล่นของเล่นคลายเครียดที่นี่ ปะเราไปกันเถอะแต่ว่าระวังด้วยนะเอ๊ะแต่มันแปลกจังเลยแฮะตุ๊กตาไม่เห็นจะขยับเขยื้อนเลยอะ
Huh?
งั้นก็รีบไปตอนที่มันยังไม่มองดีกว่าเนอะ โอ้ยโอ้ยฉันกำลังจะล้มแล้วว้ายตายแล้วตายแล้วงานนี้ ลาก่อยนะจ๊ะทุกคน แต่ทำไม
Huh?
ตุ๊กตาถึงไม่ตอบสนองอะไรเลยล่ะเย้ฉันรอดแล้วว่าแต่มันเป็นเพราะอะไรกันแน่เนี่ยฮะ Pop It นี่นะก็เพราะว่าตุ๊กตามัวแต่เล่น Pop It อยู่นะสิมีอะไรกันอะฮะถอยไปถอยไป Pop It อย่างนั้นเหรอห้ามเล่นของเล่นคลายเครียดที่นี่เด็ดขาดปะไปกันเถอะพวกเรา นี่ผมให้คุณนะดอกไม้ดีกว่า Pop It ตั้งเยอะเลย อ๋อเธอไม่ชอบดอกไม้ที่ฉันให้ ฉันสนใจแต่ Pop It เท่านั้นอย่า ว้ายผู้คุมมา Pop It อย่างนั้นเหรอเอามานี่เดี๋ยวนี้ไม่ให้หรอกงั้นฉันจะยิง โอ้ยโอ้ยฉันโดนยิงตรงหัวใจ ฉันกำลังจะตายฉันไม่ต้องการ Pop It อันนี้อีกต่อไปแล้วได้งั้นก็เอามาเลยเอ๊ะนายไปแล้วใช่ปะฮะเอากระสุนมาทำของเล่นคลายเครียดซะเลย มันดีกว่า Pop It ไปไหนๆซะอีก ว้ายหัวหน้าใหญ่มาแล้ว สารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยนะเมื่อกี้มันของเล่นคลายเครียดใช่ไหมเปล่านะคะไม่มีทางที่จะซ่อนของมาให้ฉันเห็นหรอกเดี๋ยวฉันก็หาเจอจนได้ตุ๊กตาสแกนเลยฉันมั่นใจว่าเขาจะต้องกลืนของเล่นคลายเครียดลงไปแน่ๆก็มีแต่โค้กกับมันฝรั่งทอดกรอบเท่านั้นค่ะ โอเคครั้งนี้ถือว่านายรอดตัวไปได้เย้สำเร็จฮะงั้นก็เล่นต่อดีกว่า ตาฉันตาฉัน ฉันอีกครั้งหนึ่งเล่นฟาดซองจดหมายอย่างนั้นเหรอ เออดีมากดีมากฉันว่าเขาไปแล้วล่ะมาเรามาเล่นต่อกันเลยดีกว่าอุ๊ยของเล่นคลายเครียดอันจิ๋วๆพวกนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ป่ะไปนั่งเล่นกันดีกว่าเรา ฮ่าฮ่าคิดว่าจะหลอกล่อฉันได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> สนุกจังเลยเนอะ จ๊ะเอ๋จับได้แล้ว วิ่งวิ่งหยุดนะ กฎที่สำคัญคือห้ามเล่นของเล่นคลายเครียดเข้าใจไหมครับเข้าใจครับแล้วเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่มันมาจากไหนกันล่ะเนี่ยฮะ ฉันได้ยินเสียง Pop It จะต้องรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ <laughs> เขาไม่มีทางรู้แน่นอนเพราะว่า Pop It อันนี้ซ่อนตัวได้แนบเนียนสุดๆนี่ไงจับได้แล้วมานี่เลยนะมานี่เลยชอบแหกกฎนักใช่ไหม เอาของเล่นคลายเครียดมาให้หมดไม่มีทางหลอกฉันได้อีกต่อไป งั้นก็สแกนหาของเล่นคลายเครียดกันไปเลยเอ๊ะไม่พบเลยสักอันเดียวนี่นาแต่ว่าฉันยังจับตาดูพวกเธออยู่นะจะบอกให้ นี่สาวๆไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะ อะไรอีกล่ะนี่ดูนี่สก่อนหน้ากาก Pop It ไง Pop It เย้ป้าป้าไปเล่นกันเถอะพวกเราโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นๆใจเย็นๆ หยุดนะหยุดหยุดฉันมี Pop It อันใหม่ด้วยล่ะสาวๆป้าป้าไปเล่นกันเถอะเธอเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะมาจับฉันให้แน่นๆด้วยล่ะ หยิบขนมไปหนึ่งชิ้นเอาอันนี้ก็แล้วกันอันนี้ห้ามหยิบหยิบอันอื่นไปแทนก็ได้ค่ะ ห้ามหยิบอันนั้น เฮ้ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะไม่เหมือนเพราะว่าอันนี้มีสปินเนอร์อยู่ข้างใน ขอเข้าไปหน่อยได้ไหมครับจะต้องตรวจสอบความปลอดภัยก่อนมีของเล่นคลายเครียดเข้าไปไม่ได้ ว้าวสวัสดีครับคุณดูสวยจังเลยครับมาเข้ามาได้เลยครับ โอ๊ยฉันขอเข้าไปได้ไหมคะ นี่มันไม่ใช่ของเล่นคลายเครียด โอเคเข้าไปได้ อันนี้เงินตามที่เราตกลงกันเอาไว้ไงตุ๊กตาคลายเครียดของฉันเอ้ย โอ้ยนี่เป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดาธรรมดานะคะฉันก็มีของเล่นคลายเครียดเหมือนกัน <laughs> โอ้ฉันขอเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะเงินมาตุ๊กตาไปแต่ว่าฉันหมดตูดแล้วอะดิเงินไม่มาตุ๊กตาก็ไม่ไป
Huh?
อุ๊ยมีคนทำตุ๊กตาหล่นนี่งั้นเก็บเอาไว้เองดีกว่า
Huh?
ว้ายหัวหน้าใจมาไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยโอเค ฮ่าเข้าไปแล้ว นี่เธอ ไปแอบเล่นหลังต้นไม้สิเฮ้ยขอบคุณนะฮ่าอย่าเพิ่งรีบดีใจไปโลกนี้มันไม่มีอะไรฟรีๆหรอกนะจะบอกให้โอเคค่ะงั้นก็เอาไปเลย เอ้นี่สาวน้อยที่อยู่หลังต้นไม้น่ะ
What?
ค่ะเดี๋ยวฉันจ่ายเพิ่มให้ค่ะไม่ดูสิแถวยาวเฟี้ยวเลยค่ะไปก็ได้ค่ะคนต่อไป สวัสดีครับผมรอคุณมาเนิ่นนานแล้วนะครับเนี่ยแต่งงานกับผมไหมครับ ไม่แต่งไม่แต่งเหรอเธอหักอกฉันนะ ฉันยุ่งอยู่น่ะฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย ฉันเจอเธอแล้วเนื้อคู่ของฉันแต่จะทำยังไงให้เธอรักฉันล่ะอ่ะรู้ละเธอชอบของเล่นคลายเครียดนี่นาโอเคเข้าทางฉันละที่นี่ เพราะฉะนั้นฉันจะต้องทำของเล่นคลายเครียดให้เธอเป็นแบบพิเศษพิเศษทาดาเสร็จเรียบร้อย ของขวัญชิ้นนี้คือตัวแทนความรักของผมนะครับโอ้โหว้าวฉันกำลังจะได้จื้อจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ้าวไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดหรอกเหรอ ว้าวโรแมนติกจัง ยินดีด้วยนะครับพวกคุณผ่านด่านสุดท้ายแล้วครับรับรางวัลไปได้เลยครับ
Wow.
โอ้โหเหลือเชื่อเลยเราทำสำเร็จเย้ของเล่นคลายเครียดพวกนี้เป็นของเราแล้ว เรามาเล่นออเคสตรากันเถอะ โอ้ยเสียงอะไรหนวกหูจัง ปฏิโทปฏิทัง นี่เล่นของเล่นคลายเครียดกันอีกแล้วเหรอ โอ้ยสบายจัง ทุกคนก็ต้องการของคลายเครียดกันทั้งนั้นแหละครับ